จะเป็นยังไงถ้าคุณสามารถควบคุมความปลอดภัยและเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้ เพียงแค่ปลายนิ้วของคุณ สวัสดีค่ะ พิมพ์พิมนาราค่ะ วันนี้พิมพ์มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Smart Home หรือว่าบ้านอัจฉริยะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ IoT ที่ทำให้ท่านสะดวกสบายเวลาที่อยู่ในบ้านหรือว่านอกบ้านได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางเราบริษัท สบี สมาร์ทโฮม วันนี้พิมพ์นะคะก็จะมีคลิปนะคะสาธิตการใช้ระบบต่างๆ ภายในบ้านอัจฉริยะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ ตามมาเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการเปิดประตูรั้วหน้าบ้านโดยที่คุณไม่ต้องพกรีโมทเลยค่ะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยก็จะมี Digital Door Lock ที่อยู่หน้าบ้าน เซ็นเซอร์เปิดปิดหน้าต่างประตู ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับควันไฟ และสุดท้ายก็คือตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว มาถึงขั้นตอนในความปลอดภัยนะคะสำหรับระบบความปลอดภัยเวลาที่เราเปิดประตูแล้วมีการเปิดผิดนะคะ ในแอปมือถือเราก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้น ว่ามีคนพยายามเปิดประตู ซึ่งใส่รหัสผิดหรือว่าสแกนนิ้วผิดอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่มี Apple Watch นะคะ ก็จะสามารถตั้งให้มันแจ้งเตือนหน้าปัดอย่างนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าเวลาเราเปิดประตูแบบว่ามีคนในบ้านเรากลับบ้านมาเปิดประตูแล้วเข้าบ้านได้ก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันว่าสามารถเปิดประตูได้แล้วนะคะ ตัวจับเซ็นเซอร์นะคะที่ลูกค้าสามารถติดตั้งไว้กับประตูหรือว่าหน้าต่างภายในบ้านได้ค่ะ เพื่อที่ป้องกันว่าเวลามีโจรขโมยมางัดแงะหรือเปิดประตูหน้าต่างของเรา ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะจับสัญญาณแล้วก็ส่งแจ้งไปในมือถือหรือว่า Apple Watch ของเราได้ค่ะ รวมไปถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับควันไฟนะคะ เวลาที่เจ้าของบ้านไม่อยู่บ้าน แล้วเกิดมีไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟไหม้เกิดขึ้น มันก็จะไปแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันในมือถือของเรานะคะ นอกจากจะส่งแจ้งเตือนไปในมือถือของเราแล้วค่ะ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ยังเชื่อมไปกับตัว alarm ที่เราติดตั้งไว้ภายในบ้าน แล้วทำให้ตัว alarm ตัวนี้ดังขึ้นทำให้เพื่อนบ้านละแวกบ้านเราได้ยินแล้วสามารถเข้ามาช่วยได้ทันเวลาค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังจะมีตัวเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหว เพื่อให้คุณลูกค้าสามารถนำไปติดตั้งไว้หลังบ้านข้างบ้านหรือหน้าบ้าน แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลยค่ะ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ช่วยอะไรเราได้บ้าง ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็คือจะตรวจจับความเคลื่อนไหว ในกรณีที่เราไม่อยู่บ้านหรือว่าเวลาที่เรานอนหลับนะคะ เผื่อมีคนบุกรุกเข้ามา ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้พอตรวจจับความเคลื่อนไหว มันจะส่งสัญญาณไปให้ตัวไฟ alarm เพื่อให้ดังขึ้นนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ พิมพ์ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับฟังก์ชันระบบการใช้งานผ่าน Smarthome ภายในบ้านค่ะ ในส่วนฟังก์ชันของการใช้งานนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 ระบบ 1 ก็คือระบบ manual ทั่วไปที่บ้านทุกหลังใช้กัน 2 ผ่านระบบสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือว่า Android นะคะ ส่วนตัวที่ 3 ก็คือระบบสั่งงานผ่านเสียงค่ะ และในส่วนของความพิเศษของตัวหลอดไฟที่เราใช้นะคะ มันก็ยังสามารถปรับเฉดสีตามความต้องการของเรา หรือว่าสามารถเพิ่มหรือลด volume ในความสว่างได้ นอกจากนี้นะคะในเวลาที่เราดูหนังฟังเพลง เราสามารถเซตให้มันเป็นระบบเคลื่อนไหวตามจังหวะ sound ของเสียงเพลงหรือหนังได้ค่ะ ความพิเศษของอุปกรณ์ในบ้านอัจฉริยะยังไม่หมดนะคะ เรายังมีตัวรีโมทที่สามารถควบคุมการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ถึง 20 ตัวภายในบ้านเลยค่ะ และนอกจากการใช้งานผ่านระบบสมาร์ทโฟนแล้วนะคะ ในส่วนของบ้านอัจฉริยะเนี่ยเรายังมีอีกระบบหนึ่งที่ชื่อว่าระบบ automation นะคะ ระบบ automation คืออะไรก็คือการที่เราสามารถตั้งเปิดปิดไฟไว้ในขณะที่เราเดินผ่านเซ็นเซอร์ หรือเราเปิดปิดประตูณจุดที่เราได้วางระบบไว้แล้วค่ะ ซึ่งในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ เราได้เซตระบบนี้ไว้ในส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ โดยห้องนอนใหญ่นะคะ แค่เราเปิดประตูเข้าไป ไฟในห้องนอนก็จะติดโดยอัตโนมัตินะคะ และเมื่อเราปิดประตูลง ไฟก็จะดับลงอัตโนมัติค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบตื่นมากลางดึกเพื่อเข้าห้องน้ำนะคะ เราสามารถเดินผ่านตัวเซ็นเซอร์ แล้วทำให้ไฟในห้องน้ำเปิดโดยอัตโนมัติค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปกดเปิดไฟนะคะ แล้วพอเราทำกิจธุระเสร็จ เราเดินผ่านตัวเซ็นเซอร์ตัวเดิม ไฟในห้องน้ำก็จะปิดลงค่ะ โอเค Google เปิดพัดลม โอเค Google เปิดผ้าม่าน หากท่านใดที่สนใจอยากมีบ้านอัจฉริยะหรือ Smart Home แบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook SB Smart Home ได้เลยค่ะ ทางเพจเราก็จะมีการอัปเดตโปรโมชั่นตลอด แล้วก็มีการเคลื่อนไหวถึงงานปัจจุบัน แล้วก็อัปเดตรายละเอียดต่างๆ ให้ทุกคนได้รับทราบอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือว่าใครที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ทางเรายินดีให้บริการปรึกษาฟรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์จาก SB Smart Home ขอลาไปก่อนนะคะ Smart Home Smart Life